สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องคทาแหล่งรวมพระบ้าน EP 146นะครับ เราเดินทาง146 EP ครับพี่ๆวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆเรามีให้พี่ๆชมทั้งหมด 20 รายการ สวยๆมาเลยนะครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูอะไรเพิ่มเติม อยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนจะ add ไลน์สอบถามเพิ่มเติม add ไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ add เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆหรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมา และแจ้งว่ามาจากอยู่ที่ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่1ดีกว่าครับ รายการที่1ของเราจะเป็น องค์นี้เลยครับ นี่ครับ เป็นพระนาคปกครับองค์นี้เป็นพระนาคปกครับองค์นี้ นี่ครับเป็นเนื้อชินตะกั่วครับองค์นี้เป็นพระนาคปกเนื้อชินตะกั่ว นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นชินตะกั่วครับตรงนี้ นี่ครับเป็นเนื้อชินเลย ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่1พระนาคปกองค์นี้ เอาไปในราคา400 บาทครับ400 บาทเลย400 บาทครับ400 บาทสวยอย่างนี้นะครับพระนาคปกองค์นี้รายการที่1เลยในชินครับองค์นี้ ต่อไปรายการที่2รายการที่2จะเป็นเขี้ยวแกะแพะครับตรงนี้เป็นเขี้ยวแกะแพะเลี่ยมเงินแท้ตรงนี้ นี่ครับเป็นเขี้ยวแกะแพะเลี่ยมเงินแท้ นี่ครับแกะไปสวยอย่างนี้เลย เป็นเขี้ยวนะครับตรงนี้เป็นเขี้ยวเลย นี่ครับเป็นเขี้ยวแกะแพะ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นเงินแท้นะตรงนี้เป็นเงินแท้เลย รายการที่2เขี้ยวแกะแพะเลี่ยมเงินแท้องค์นี้เอาไปในราคา 1,500 บาทครับ 1,500 บาทเลย นี่ครับรายการที่2นี้เลยนะครับสวยๆเลย เขี้ยวแกะแพะเลี่ยมเงินแท้องค์นี้รายการที่2เลย รายการที่3รายการที่3จะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะตรงนี้ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วตรงนี้ นี่ครับเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่3เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทกับ500 บาทเลย500 บาทกับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะสวดหลวงปู่บุญทำตรงนี้รายการที่3เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ ต่อไปรายการที่4รายการที่4จะเป็นยักษ์วัดละมุดครับตรงนี้เป็นยักษ์วัดละมุดเนื้อตะกั่วตรงนี้ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย เป็นยักษ์วัดละมุดนะครับตรงนี้เนื้อตะกั่วเลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับยักษ์วัดละมุดเนื้อตะกั่ว เก่าๆเลยครับ เก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ เก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับยักษ์วัดละมุดเนื้อตะกั่ว รายการที่4ยักษ์วัดละมุดเนื้อตะกั่วองค์นี้เอาไปในราคา500 บาทกับ500 บาทเลย500 บาทกับ500 บาทสวยอย่างเงี้ยนะครับยักษ์วัดละมุดครับองค์นี้รายการที่4เลย นี่ครับ ต่อไปรายการที่5รายการที่5จะเป็นวัวธนูหลวงพ่อน้อยครับตรงนี้เป็นวัวธนูหลวงพ่อน้อย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้นะครับวัวธนูหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับบัวธนูหลวงพ่อน้อย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับบัวธนูหลวงพ่อน้อย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ เก่าๆครับตรงนี้เก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ หยับเนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ หยับเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลย รายการที่5วัวธนูหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทององค์นี้ เอาไปในราคา เอาไป500 บาทกับ500 บาทเลย500 บาทกับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับวัวธนูหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง รายการที่5องค์นี้นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่6รายการที่6จะเป็นหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงครับตรงนี้เป็นพระกุหลวงพ่อโตวัดบางกระทิง นี่ครับ เป็นกุหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับหลวงพ่อโตวัดบางกระทิง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับหลวงพ่อโตวัดบางกระทิง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่6หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทกับ500 บาทเลย500 บาทกับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับหลวงพ่อโตวัดบางกระทิง รายการที่6ครับองค์นี้ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่7รายการที่7จะเป็นเหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมครับองค์นี้ เป็นเหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เป็นเนื้ออัปก้าครับองค์นี้ นี่ครับเหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้ออัปก้า นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยนะครับ เหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับเหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ครับ เหรียญมหาลาภ2516ครับตรงนี้หรือว่าพรหมช่องแค นี่ครับรายการที่7เหรียญมหาลาภหลวงพ่อพรหมช่องแคเนื้ออัปปาก้าองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าครับตรงนี้ รายการที่7เลย ต่อไปรายการที่8รายการที่8จะเป็นลูกอมแร่บางไผ่หรือปุจันวัดโมลีครับตรงนี้ เป็นลูกอมแร่บางไผ่หรือปุจันวัดโมลีครับตรงนี้ นี่ครับเก่าสวยอย่างนี้เลย แร่บางไผ่ครับตรงนี้ ครับเป็นแร่บางไผ่อย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยลูกอมแร่บางไผ่หรือปุจัน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างเงี้ยนะครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่8ลูกอมหลวงปู่จันทร์วัดโมลีองค์นี้ เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับลูกอมแร่บางไผ่ครับตรงนี้ รายการที่8เลยครับตรงนี้สวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่9รายการที่9จะเป็นหนังช้างแกะแม่เป๋อครับตรงนี้ เป็นหนังช้างแกะแม่เป๋อ นี่ครับเป็นหนังช้างอย่างนี้เลยนะครับเก่าเลย นี่ครับหนังช้างอย่างนี้เลยนะครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นหนังช้างครับตรงนี้ หนังช้างอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับหนังช้าง นี่ครับสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ ครับแกะแม่เปิดอย่างนี้เลย ครับเป็นหนังช้างแกะแม่เปิดครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ รายการที่9หนังช้างแกะแม่เป๋อองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทตัวนี้นะครับเป็นหนังช้างนะครับองค์นี้ นี่ครับเป็นหนังช้างนี้เลย นี่ครับ ต่อไปรายการที่10รายการที่10จะเป็นตะกรุด9กลุ่มครูบาวังครับตรงนี้เป็นตะกรุด9กลุ่มครูบาวัง วัดบ้านเด่นจังหวัดตากครับตรงนี้ นี่ครับเป็นตะกรุด9กลุ่ม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย เป็นตะกรุดเก่าตรงนี้เป็นตะกรุดเก่าอย่างนี้เลย ครับตะกรุดเก่าอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่10ตะกรุด9กลุ่มครูบาวังวัดบ้านเด่นองค์นี้ เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย ต่อไป11จะเป็นพระปุหนังครับตรงนี้เป็นพระฉลุปุหนัง นี่ครับพระฉลุปุหนังครับตรงนี้ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับพระฉลุปุหนัง นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับพระฉลุปุหนัง สวยๆอย่างนี้เลยครับ ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับพระฉลุปุหนัง สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่11พระฉลุปุหนังองค์นี้ เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับพระฉลุปุหนังครับตรงนี้รายการที่11เลย ต่อไปกัน12 12จะเป็นพระกิ่งอนาตโยครับตรงนี้เป็นพระกิ่งอนาตโย นี่ครับเป็นกิ่งอนาตโยครับตรงนี้เป็นกิ่งเก่าเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับพระกิ่งอนาตโย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ครับอนาตโย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ วังหน้าตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่12กิ่งอนาตโยวังหน้าองค์นี้ เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับกิ่งอนาตโยครับตรงนี้ รายการที่12เลย ต่อไป13 13จะเป็นงั่งตาแดงครับตรงนี้เป็นงั่งตาแดง นี่ครับเป็นงั่งตาแดงครับตรงนี้ นี่ครับเก่าๆสวยอย่างนี้เลยงั่งตาแดง นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับงั่งตาแดง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับงั่งตาแดง นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่13งั่งตาแดงองค์นี้ เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับงั่งตาแดงรายการที่13ครับองค์นี้ นี่ครับ ต่อไป14 14จะเป็นรูปหล่อพระชัยวัฒน์ครับตรงนี้เป็นรูปหล่อพระชัยวัฒน์ นี่ครับ เป็นชัยวัฒน์เนื้อทองเก่าตรงนี้ เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่14พระชัยวัฒน์เนื้อทองเหลืองเก่าองค์นี้ เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับ ต่อไป15จะเป็นกะลาตาเดียวแกะลาหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยครับองค์นี้ เป็นกะลาตาเดียวแกะลาหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นกะลาตาเดียวแกะนะครับตรงนี้ กะลาตาเดียวแกะลาหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย <coughs> นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่15กะลาตาเดียวแกะลาหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยองค์นี้ เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับกะลาตาเดียวแกะลาหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยครับองค์นี้ ต่อไป16จะเป็นพระนาคปกครับองค์นี้ เป็นพระนาคปก นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับพระนาคปก นี่ครับ พญานาคเป็นเงินนะตรงนี้พญานาคเป็นเงินองค์เป็นทอง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ พญานาคเป็นเงินนะตรงนี้องค์เป็นทองเลย นี่ครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ พระรายการที่16พระนาคปกพญานาคองค์เป็นเงินพระองค์พระเป็นทององค์นี้ เอาไปในราคา700 บาทครับ700 บาทเลย700 บาทครับ700 บาทสวยอย่างนี้นะครับรายการที่16ครับองค์นี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปกัน17 17จะเป็นง่างตาแดงทรงเครื่องเก่าตรงนี้เป็นง่างตาแดงเนื้อทองเหลืองเก่าครับตรงนี้ นี่ครับเป็นง่างตาแดงเนื้อทองเหลืองทรงเครื่องเก่าตรงนี้ นี่ครับ เป็นม้าเสพนางครับตรงนี้เป็นม้าเสพนางเลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับดินเต็มๆเลย ดินเต็มๆนี้เลยนะครับ นี่ครับดินเต็มๆนี้เลย นี่ครับ ดินเต็มๆนี้เลยนะครับ รายการที่17ง่างตาแดงเนื้อทองเหลืองทรงเครื่องเก่าองค์นี้ เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับ ครับรายการที่17เลยครับตรงนี้ ต่อไป18 18จะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อคล้ายครับตรงนี้เป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นแรกครับตรงนี้ นี่ครับเป็นเหรียญกระไหลทองครับตรงนี้ เหรียญกระไหลทองหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นแรก นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ครับตาคมๆอย่างนี้เลย นี่ครับตาคมๆนะครับตรงนี้ นี่ครับหลวงพ่อคล้าย วัดสวนขันรุ่นหนึ่งครับตรงนี้ นี่ครับเป็นเหรียญกระไหลทองครับตรงนี้เป็นเหรียญกระไหลทองเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่18เหรียญกระไหลทองหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขานรุ่นหนึ่งองค์นี้ เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับ เหรียญกระไหลทองหลวงพ่อคล้ายครับองค์นี้รายการ18เลย ต่อไป19จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมครับองค์นี้เป็นมีดหมอสาริกาหลวงพ่อเดิม นี่ครับวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ครับองค์นี้ เป็นมีดหมอสาริกาหลวงพ่อเดิม นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ เก่าๆอย่างนี้เลยครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลยเก่าๆเลยครับ เก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ บอกอย่างนี้เลย นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่19มีดสาริกาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์องค์นี้ เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับมีดหมอสาริกาหลวงพ่อเดิมครับองค์นี้ วัดหนองโพนี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการ20จะเป็นเล่มนี้เลยครับ เป็นมีดหมอหลวงพ่อบุญมีครับองค์นี้เป็นมีดหมอหลวงพ่อบุญมี นี่ครับมีดหมอหลวงพ่อบุญมี สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับมีดหมอหลวงพ่อบุญมี นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ มีดหมอหลวงพ่อบุญมี นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ มีดหมอหลวงพ่อบุญมี สวยๆอย่างนี้เลยครับ ปอกอย่างนี้เลย ครับปอกอย่างนี้เลยนะครับ ครับปอกสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับปอกสวยๆอย่างนี้นะครับ ปอกสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการ 20 มีดหมอเข้ามีเล่มนี้ เอาไปในราคา 700 บาทครับ 700 บาทเลย 700 บาทครับ 700 บาทสวยอย่างนี้นะครับมีดหมอเข้าบุญมี รายการ 20 เลยครับเล่มนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ก็จบแล้ว 20 รายการที่นำให้พี่ๆชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063 4789 454 เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุยได้นะครับพี่ๆแอดเข้ามาต่อรองกันได้เลยต่อรองราคากันได้นะครับ องค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับพี่ๆหรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆนี่เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆสำหรับวันนี้คทาแหล่งรถพ่อบ้าน EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ